หากใครกำลังสนใจ item shop หรือเงินจีล่าในเกม Digimon Master Online Jet Shop Top Up Jet Shop Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Jet Shop Top Up ตั้งแต่เวลา 7 โมงถึงตี 2 เติมถูก เติมไว ปลอดภัย แน่นอน Jet Shop Top Up เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประดับ late game คือประดับที่ต้องเน้นตรงไหนนะครับ ประดับ late game นะครับคือประดับที่เราจะต้องเน้นอัตราโจมตีและ critical เน้นให้มาก เวลาเราไปตีบอสซะส่วนใหญ่ปัญหาหลักๆ ก็คือเราจะตีมอนไม่โดนนะครับจะเห็นไหมครับจากตารางการต่อสู้ตรงนี้ เวลาต่อสู้ทุกคนสามารถกดช่อง damage ของเราได้เพื่อเช็คนะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าแต่ละฮิตของเราเป็นแบบไหน ถ้าเป็นดิจิมอนต้นเกมกลางเกมเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ เราจะโดนทุกดอกตีคีทุกดอก แต่ว่าถ้าเป็น late game สังเกตไหมครับ จะมีคำว่าไม่สามารถสร้างความเสียหายเนี่ย การที่ไม่สามารถสร้างความเสียหายได้ก็คือเรา boost damage มาอัด seal อัดประดับมาแทบตาย แต่ไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เลย เป็นเพราะว่าอัตราโจมตีเราไม่เพียงพอนะครับ โดยปัจจุบันตอนนี้ดันแม่เนี่ยมันก็น่าจะต้องอัตราโจมตีประมาณ 13,000แหละ ตอนนี้ผมใช้มาประมาณ 11,000ก็ยังมีตีไม่โดนนะ ถ้าเราตีโดนเราก็ต้องเน้นความสำคัญเรื่อง critical ด้วยว่าถ้า hit rate ถึงแล้ว critical ก็ต้องถึงด้วย มันเลยเป็นสิ่งสำคัญว่าเราจะต้องเน้น 2 ตัวนี้นะครับ option อื่นๆ ก็ยังต้องเน้นอยู่ปกติ แต่เราก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ในตารางนี้ผมก็เอาลูเจซาตันยังไม่ได้ buff อะไรแต่ลองไปลองตีๆดูด้วย hit rate 11,000 แล้วก็ critical damage 311%นะครับ critical damage 311%ก็มีตีวืดบ้าง แล้วก็มีตีโดนบ้าง การตีโดนของซาตันชินก็คือโดนแล้วสร้างความเสียหายแบบ critical ด้วยก็คือโดนแล้วคีอย่างน้อยก็คือชอบมากคือโดนแล้ว critical เลยเนี่ย damage เราจะมี ทีนี้เดี๋ยวเราไปประดับกันแหวนทุกคนผมจะต้องเน้นอย่างเดียวเลยคือแหวน option มันไม่เยอะ ขอให้ทุกคนเน้น critical มาให้ได้2 option โจมตีไม่ต้องมีก็ได้ เราจะได้เปอร์เซ็นต์มาประมาณ 20 เปอร์เลยกำไลมีอัตราโจมตี 2 ผมก็ได้อัตราโจมตี 2 มาแล้ว แต่ผมเสียดายมาก ถ้ากำไลผมมี critical มาด้วย มันจะสมบูรณ์กว่านี้ แต่ว่าโอเค ไหน ๆ เราก็ได้อัตราโจมตีมา 2 แล้วก็เก็บไว้กับตัวด้วยนะครับสร้อย op สำคัญก็เหมือนเดิมก็คือความเร็วแล้วก็พลังโจมตี critical ถ้าได้ critical มาด้วยเอามานะครับ เพราะว่าสร้อยจำเป็นต้องใช้ critical มาด้วย ส่วนต่างหูเนี่ย อันนี้ต่างหูจะใช้ได้หลายรูปแบบมากนะครับ ต่างหูผมมีต่างหู ทดแทนกันหลายตัว ตัวแรกก็คือต่างหูระดับฮาศาสตร์หรือต่างหูปาฏิหาริย์ต่างหู5 ออฟอะไรแบบนี้เรามีสิทธิ์ได้ทั้งอัตราโจม critical ถ้าได้มาทั้งคู่เนี่ยยังไงก็ช่วยเราได้มาก แต่มันจะมีต่างหูพิเศษก็คือต่างหูเลเวล10 ก็คือต้องใช้ตั๋วปาฏิหาริย์เหมือนเดิม แต่ว่าเอาไปแลกเลเวล10 มาเฉยๆ แล้วเอามาใช้ได้เลย ไม่ต้องไปทำประดับหานะ เพราะว่าถ้าทำประดับหารปุ๊บอัตราโจมตีจะได้ค่าเดียว เอามาคงรูปแบบนี้ไว้จะได้อัตราโจมตี 2 ค่า มีอีกต่างหูหนึ่งเป็นต่างหูถูกมาก แต่คุ้มสุดๆต่างหูที่สามารถมีอัตราโจมตี 2 ได้ไม่ใช่แค่เพียงต่างหูปาฏิหาริย์นะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยต้องไปสุ่มปาฏิหาริย์มาอีกออกก็ออกยากแล้วจะได้ยังไง เพื่อนๆไม่ต้องสนใจเพื่อนๆมาดูต่างหูไบฟูมอนนะครับต่างหูไบฟูมอนก็เป็นต่างหูที่มีอัตราโจมตี 2 ได้ แล้วยังได้ค่า top อีกด้วย เห็นไหมครับ ระหว่างต่างหูหารเวล10 กับต่างหูไบฟูเนี่ยต่างหูไบฟูยังได้อัตราโจมตีมามากกว่าเลย เพราะว่าค่ามัน top ไง ยังไม่หมดนะครับดิจิไวของเราจะต้องใส่ chipset hit rate มันสามารถใส่ได้ 2 แบบ ถ้าเราจะใส่ hit rate ก็ใส่ไปเลย 4 อัน หรือถ้าคิเราไม่พอเราก็ใส่คิไปเลย 4 อัน หวังว่าเพื่อนๆเนี่ย ถ้าได้ option ไหนสุ่มอะไรมา แล้วมันเป็น late game ได้ให้แยกเอาไว้นะครับ อย่าไปสุ่มต่อนะเสียดายนะครับเสียดายให้ไปซื้อวงใหม่สุ่มใหม่เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ